สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกคน แอดมินพลอยกลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้แอดมินพลอยมีหนังสือดีๆเล่มหนึ่งมาแนะนำกันค่ะ นั่นก็คือเหรียญทองแดงปราบพิภพเล่มหนึ่งที่เขียนโดยมู่ซูหลี่และแปลโดยใบไม้แดงค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นแนวนิยายแฟนตาซีที่พาเราสำรวจตำนานและการผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยพลังลึกลับและอำนาจจากเทพเจ้าที่น่าตื่นเต้นค่ะ ในเหรียญทองแดงปราบพิภพนั้น เราจะได้พบกับตำนานของเทพมังกรผู้ยิ่งใหญ่ที่ถือกำเนิดจากท้องทะเล ซึ่งมาพร้อมกับเมฆสายฟ้าอันทรงพลัง แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมังกรต้องประสบเคราะห์ใหญ่และสูญเสียพลังที่เคยมีไป เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่เมืองแห่งหนึ่ง เมื่อมีชายรูปร่างแปลกประหลาดปรากฏตัวในยามค่ำคืน จนทำให้คนในเมืองต้องหวาดกลัว ถึงเวลาที่เราจะได้รู้ว่าเหตุการณ์อันน่าพิศวงนี้เกี่ยวข้องอย่างไรกับเหรียญทองแดงที่หลวงจีนผู้นั้นนำมาครอบครองค่ะ มาลองนึกภาพตามกันดูนะคะ แอดมินพลอยขอสวมบทเป็นหนึ่งในชาวเมืองที่พบเจอกับเหตุการณ์นี้ค่ะ เดี๋ยวนะ เห็นคนรูปสยองนั้นไหม เขาว่าเขามาเพื่อเตือนเราว่ามีอะไรจะเกิดขึ้น เราเดินไปซุบซิบกันในกลุ่มใช่ไหม ชายคนนั้นดูไม่เหมือนคนธรรมดาเลย ขณะที่เรานั่งอยู่หน้าโรงน้ำชา รู้สึกกลัวว่าถ้าไม่ทำอะไร ยังไงเราก็ต้องเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเรื่อยไปค่ะ แอดมินพลอยคิดในใจว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง ความสนใจของเราตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีหลวงจีนเดินเข้ามาพร้อมเหรียญทองแดง เขายิ้มให้เราและพูดว่าวิญญาณที่สิงสถิตในเหรียญนี้สามารถช่วยพวกคุณได้ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น แต่มันก็ทำให้เราอยากรู้คำตอบมากขึ้นไปอีกค่ะ จากนั้นแอดมินพลอยรู้สึกถึงการกระตุ้นของความตื่นเต้น กลัวแต่ก็อยากเข้าไปค้นหาความจริง ว่าหมายถึงอะไรและจะตอบคำถามเราได้ไหมค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่การอ่านเรื่องราวที่สนุกเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำให้เราตระหนักถึงความกลัวในใจและความอยากรู้จักกับความจริง ขณะเดียวกันก็จะสอนให้เราไม่ควรกลัวเมื่อเผชิญกับอำนาจที่ไม่สามารถควบคุมได้ การเดินตามการค้นหาความจริงนี้อาจจะนำเราไปยังที่ที่เราไม่เคยคาดคิดค่ะ หลังจากได้ชมการแสดงนี้ แอดมินพลอยคิดว่าเหรียญทองแดงปราบพิภพเป็นหนังสือที่น่าสนใจและมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับความจริงในชีวิตค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวแฟนตาซีที่มีมุมมองใหม่เกี่ยวกับการตัดสินในชีวิต หรือนักอ่านที่ต้องการหนีห่างจากความวุ่นวายและบทเรียนที่ปกคลุมหน้ากระดาษค่ะ ถ้าใครสนใจอยากอ่านก็สามารถไปตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ และอย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็นแชร์คลิปนี้ และติดตามช่องของ Admin Ploy ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ